อะไรที่มันไม่ได้แย่ อย่าไปแก้ให้มันยุ่งเหยิง ฉันจะทำให้เงินสดมันเพิ่มจากแสนเป็นสองแสนได้ยังไง ฉันจะช่วยให้ส่วนทุนที่มันผมจำตัวเลขไม่ได้แน่นอนนะ มันเติบโตขึ้นไปได้ยังไง วันที่เราฟื้นฟูกิจการนะครับ เงินสดเนี่ยมันกำลังจะหมดไปจากบริษัท ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับ ภายในสามเดือนนะครับ วันนั้นเนี่ยเราเฉพาะเงินเดือนเนี่ยเราจ่ายเงินเดือนพนักงานเนี่ย สองสามพันล้านต่อเดือนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันเหลืออยู่แค่ประมาณเดือนละเจ็ดร้อยล้านเท่านั้นนะครับ ถามว่าจากวันนั้นเนี่ยที่เงินไม่มีเลยนะครับ ส่วนทุนติดลบในระดับ ผมจำไม่ผิดประมาณ เก้าหมื่น ล้านนะครับ กับวันนี้สถานการณ์วันนี้นะครับมีเงินสดอยู่ในมือ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ในข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์นะครับ ส่วนทุนเนี่ยเป็นบวกนะครับ เกือบครึ่งแสนล้านแล้วนะครับ ผมผมตอบแทนผู้ถือหุ้นไม่ได้ แต่ใครก็ตามนะครับ อันนี้หลักการทั่วไป จะเข้ามาร่วมงานกับบริษัทการบินไทย ในมิติใดมิติหนึ่ง ในระดับใดระดับหนึ่ง ถ้าเป็นผมนะ ผมจะถามตัวเอง ถ้าผมเป็นเป็นสมาชิกใหม่คนนั้นน่ะ ผมจะถามตัวเองว่าเราจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้องค์กรได้อย่างไร จากจุดที่องค์กรเป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ผมจะถามตัวเองว่า เอ๊ะ ที่ผ่านมาห้าปีเนี่ย ถ้ามันจะมีอะไรผิดพลาด ผมคิดว่ามันคงเทียบไม่ได้กับความถูกต้องที่มันเกิดขึ้น แล้วฝรั่งเขาก็บอกอยู่แล้วนะ อะไรที่มันไม่ได้แย่ อย่าไปแก้ให้มันยุ่งเหยิงนะครับ ผมตอบแทนผู้ถือหุ้นไม่ได้ แต่ผมตอบในหลักการได้เท่านี้ว่าใครก็ตามแต่ ถ้าจะเข้ามาร่วมงานกับการบินไทย ณ จุดจุดนี้ไปข้างหน้า ถ้าคนคนนั้นเป็นผม ผมจะถามตัวเองอย่างเดียวเลยว่า ฉันจะทำให้เงินสดมันเพิ่มจากแสนเป็นสองแสนได้ยังไง ฉันจะช่วยให้ส่วนทุนที่มันผมจำตัวเลขไม่ได้แน่นอนนะ มันเติบโตขึ้นไปได้ยังไง ฉันจะทำให้ prosperity หรือความมั่งคั่งเนี่ย มันเกิดขึ้นกับบริษัท มันขยายตัวเติบโตได้ยังไง และฉันจะทำให้การเติบโตของบริษัทเนี่ย มันทำให้ value chain supply chain ecosystem เอาง่ายๆ การจ้างงานภายในประเทศเนี่ย อีกประมาณ สองร้อย งานเนี่ย มันขยายตัวนะครับ ส่งผลในเศรษฐกิจเชิงมหภาคให้กับประเทศชาติได้อย่างไร
ครับ
ถ้าเป็นผม ผมจะถามตัวเองแบบนี้